สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะมาพบพ้อเฮาอีกแล้วสองแม่ลูกในช่อง
มะนาวหวานอีสานพาม่วน
จ้ามื้อนี้ก็มาเข้าครัวกันอีกแล้วค่ะเนาะพี่น้องพามาเฮ็ดอะไรนะ ข้าวผัดแกงเขียวหวานไข่เค็มไก่กรอบค่ะพี่น้องค่ะนั่นแล้วนะคะก่อนสิไปเฮ็ดไปทำกันเราไปเบิ่งส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะพี่น้อง
ค่ะ มาเลยค่ะ
จ้าเฮามาเบิ่งส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะเนาะอันดับแรกก็คือ
ข้าวสวย น่องไก่ แกงเขียวหวาน ไข่เค็มแดงแป้งทอดกรอบ หัวกะทิ มะเขือเปราะมะเขือพวงพริกชี้ฟ้า ใบมะกรูด ใบโหระพา น้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำตาลปี๊บ
จ้าพี่น้องตอนนี้เขาก็มาผสมไก่กันเลยเนาะค่ะเนาะน่องไก่แม่มะนาวก็ไปเอากระดูกออกเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อยเพื่อความ เร็วเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละก็มาหมักอัน ไก่กันก่อนค่ะซีอิ๊วขาวลงเลยค่ะ น้ำปลาค่ะ ซบให้เข้ากัน แล้วก็แม่มะนาวก็สิใส่แบบว่า นี่แหละค่ะ แป้งทอดกรอบเนาะค่ะเนาะ นี่ มันแห้งไปมันบ่ค่ะแม่มะนาวสิใส่เติมน้ำลงนิดนึงค่ะเพื่อแบบบ่ให้มัน แห้งเนาะค่ะเนาะ นิดนึงค่ะพี่น้องก็เบิ่งว่าถ้ามันแบบยังแบบมันยังแห้งอยู่ก็ใส่เพิ่มต่อไปได้เด้อค่ะเนาะนี่แต่อันนี้มันก็แห้งไปนิดนึงแม่มะนาวก็เติมอีกนิดนึงค่ะพี่น้องแบบว่าบ่ให้ อัน แป้งติดกับไก่เนาะค่ะ นี่แหละค่ะก็ได้แบบพอส่ำนี้แล้วเนาะค่ะนี่ เขาก็สิไปเตรียมตัวทอดกันเลยค่ะ จ้ะพี่น้องตอนนี้แม่มะนาวก็สิ นั่นแหละค่ะเอาไก่ลงไปทอดเลยเนาะค่ะเนาะ น้ำมันก็บ่ต้องให้ร้อนจัดเนาะค่ะเพราะว่าย่านไก่บ่สุกค่ะ จ้ะพี่น้องมันกรอบแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ หนังกรอบแล้วเป็นที่ต้องการแล้วเนาะค่ะแล้วก็สิเอาขึ้นพักเลยค่ะ แล้วแม่มะนาวก็สิทอดใบโหระพาเนาะค่ะเนาะ ถ้าเบิดเสียงแตกก็คือว่าใส่ได้แล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแม่มะนาวสิเอาขึ้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะแม่มะนาวก็สิ ตักขึ้นพักน้ำมันไว้ค่ะ จ้าตอนนี้เราก็มาเตรียมผัดเข่ากันเลยเนาะค่ะเนาะแม่มะนาวสิใส่น้ำมันนิดนึงค่ะพี่น้อง นิดนึง นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่มะนาวสิเอา
Zone.
ไข่แดงเค็มเนาะค่ะเนาะเค็มผัดลงไปก่อนนะคะเนาะนี่ ก็สิให้มันเป็นฟอง ฟูๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มะเขือพวงค่ะ เนาะค่ะเนาะกระผัดให้มะเขือพวงให้สุกเนาะค่ะ แล้วก็ตามด้วย พริกแกงเขียวหวานค่ะพี่น้อง ก็ผัดให้มันหอมเนาะค่ะเนาะ เนาะ ผัดเข้ากันแล้วแบบน้ำก็สิใส่ เข่าไปเลยค่ะ ผัดให้พริกแกงกับข้าวให้มัน เข้ากันเนาะค่ะเนาะ น้ำตาลปี๊บเลยค่ะ นะคะ แล้วก็หัวกะทิค่ะ ลงไปเลยค่ะพี่น้อง น้ำปลานิดนึงค่ะพี่น้อง ผัดนี้เขาก็สิผัดให้มันแห้งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าข้าวผัดต้องแห้งค่ะ ต่อไปมันเราก็สิใส่ใบมะกรูด พริก แตงค่ะพริกชี้ฟ้าแดงก็แบบเพิ่มสีสันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็สิผัดแบบว่า ให้ข้าวมันแห้งเนาะค่ะเนาะ แบบนี่ผู้ใดแบบว่าสิแบบว่าสิเอาเป็นไก่เป็นหมูนะคะมาผัดรวมเนี่ยค่ะ รวมในข้าวเลยก็ได้เนาะค่ะแต่แม่มะนาวอยากได้แบบว่ากินกับแบบไก่แยกต่างหากมันกรอบๆค่ะพี่น้อง แต่ที่แห้งแล้วนะคะ แม่มะนาวก็จะใส่ ใบโหระพาลงไปเลยค่ะนี่ค่ะใบโหระพาของเขา ลงไปผัดกับผัดให้ใบโหระพาให้มัน สุกแล้วค่ะ อันนี้ก็ปรุงตามใจชอบเลยเนาะค่ะเนาะ เผ็ดเค็มหวานก็แล้วแต่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใบโหระพามันสลบจั่งซี้ก็แสดงว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ มื้อนี้ก็เป็นเมนูที่ง่ายๆค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ เตรียมเสิร์ฟเลยค่ะ จ้าพี่น้อง มื้อนี้กะเมนูของเฮาก็เสร็จแล้วเนาะค่ะ แกงเขียวหวานไข่เค็มไก่กรอบนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง จ้า นี่แหละค่ะหน้าตานะคะเนาะ แกงเขียวหวานไข่เค็มไก่กรอบของเฮามื้อนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง จ้า พี่น้อง มื้อนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยไปแล้วนะคะ สำหรับเมนูข้าวผัดแกงเขียวหวานไข่เค็มไก่กรอบของเฮาค่ะ แล้วค่ะ มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วค่ะ ฝากช่อง
มะนาวหวานอีสานพาม่วน
ฝากไป
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
จ้า เพื่อจะได้เป็นกำลังใจเฮาสองแม่ลูกทำคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ